พุทธคุณของยันเศรษฐีหนุนการเงินโชคลาภณเมตตาเป็นยันล้านนาโบราณที่อยู่ในปั๊บสาอายุหลายร้อยปี พุทธคุณนะมะอะอุคำขึ้นต้นของคำบริกรรมคาถาพุทธาภิเษกพร้อมยันนำโชคชุกเลขมหามงคลแห่งโชคลาภนำพาแต่ความโชคดีมาให้ พุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านหนุนเงินก้อนใหญ่หนุนเงินหลักล้าน เลขมงคล 6395 หนุนการเงินที่มาจากโชคลาภ 4289 การเงินที่มาจากณเมตตาคนเกื้อหนุนค้ำคูณเสริมตำแหน่งหน้าที่การงานการค้าขาย กระเป๋าสตางค์มีช่องสำหรับใส่เงินเหรียญ มีช่องใส่บัตรด้านข้างด้านละ 4 ช่อง มีช่องสำหรับใส่ธนบัตรได้ทั้งสองฝั่ง ด้านหลังจะมีช่องสำหรับใส่เอกสารบิลค่าใช้จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ รุ่นนี้เป็นใบกลางซิปรอบสายคล้องถอดเก็บได้ หางซิปมีพุทธคุณยันพระศิวลี หนุนดวงการเงินและโชคลาภ เลขมงคลปุโสมเฝ้าทรัพย์ 165 พร้อมโลโก้เครื่องรางดึงดูดเงิน รุ่นนี้เป็นใบกลางซิปรอบ 899 บาท พินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินจัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบ